วันนี้นะคะสีนุ่นจะพาทุกคนนะคะ เที่ยวแล้วก็ทำบุญไหว้สักการะบูชาก็คืออยู่ที่ พระธาตุนารายณ์เจงเวงนะคะ เป็นโบราณสถานค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะ วันนี้นะคะสีนุ่นจะพาทุกคนมาเที่ยวอีกแล้วนะคะ เที่ยวแล้วก็ทำบุญไหว้สักการะบูชาก็คืออยู่ที่ พระธาตุนารายณ์เจงเวงนะคะ เป็นโบราณสถานค่ะทุกคนสร้างมาตั้งแต่สมัย ก็คือณ โบราณสถานแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านธาตุนาเวงค่ะอำเภอเมืองนะคะ จังหวัดสกลนคร ซึ่งห่างจาก ตัวเมืองสกลแค่ หก กิโลนะคะ ทุกคน อันนี้จะอยู่ในเมืองนะคะสีนุ่นจะพาทุกคนไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เดินไปดูกันเลยค่ะทุกคนจะมี ก็คือนี่นะคะเป็นพระธาตุนารายณ์เจงเวงนะคะ เป็นปราสาทก่อด้วยหินทรายนะคะ ก็คือ โอ้มีอายุประมาณราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก นะคะทุกคน ซึ่งนานมากๆแล้วนะคะ ก็คือพระธาตุนารายณ์เจงเวงนะคะ น่าจะได้รับอิทธิพลมาตั้งแต่สมัย เอ่อ อิทธิอิทธิพลศิลป์เขมรสมัยบาปวนนะคะทุกคน มา อันนี้จะเป็นคำนมัสการนะคะทุกคน เราจะเดิน นะคะ ดูความงดงามนะคะ เพราะว่าเป็นฐานเป็นศิลาแลงนะคะ เออก็เดี๋ยวเบิ่งอันนี้นำแล้วก็ย่างอ้อมเบิ่งนะ แล้วก็ย่างออกไปตรงมอจอดรถเลย ไหว้ทำบุญสักการะบูชาพระพุทธรูปในตรง ตรงนี้ก็เลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคนคะต่อไปนะคะสีนุ่นจะพาทุกคนไปดูหินนะคะที่ เอ่อเขาเล่ากันมาว่านะคะ ที่ยังสร้างไม่เสร็จก็จะหินจะกองไว้ตรงเพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นก่อนนะคะก็เลยสร้างไม่เสร็จหินที่กองไว้รอสร้างที่ของพระนารายณ์เจงเวงนะคะเราจะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างคะที่สีนุ่นพาที่สีนุ่นพาทุกคนนะคะมาเที่ยวชมโบราณสถานนะคะที่สำคัญของจังหวัดสกลนครก็คือพระธาตุนารายณ์เจงเวงนะคะ ก็คือสีนุ่นนะคะอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะมาเที่ยวนะคะมาศึกษาประวัติศาสตร์นะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะสีนุ่นจะจากทุกคนไปแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะไม่ได้พลาดความเคลื่อนไหวของสีนุ่นนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าว่าสีนุ่นจะพาทุกคนไปไหนนะคะไปทำอะไรแล้วเจอกันค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะอย่าลืมนะ